สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูเนมในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องคำที่ใช้อำเดี๋ยวเราไปรับฟังความรู้จากคุณครูเนยกันก่อนนะคะ
วันนี้นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังเอ่ย อ่าสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะคะ นักเรียนจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง คำที่ใช้อำอ่าคำที่ออกเสียงอำคำที่ใช้สระอำและคำที่ใช้อำไม้หันอากาศมอม้า อ่า นักเรียนพร้อมที่จะเรียนหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หัวข้อแรกนะคะคำที่ใช้สระอำ คำที่ใช้สระอำโดย คำที่ใช้สระอำนะคะ ในการเขียนเนี่ยจะใช้เขียนคำไทยแท้ทั่วไป เช่น กำ จำ นำ พึมพำ ปรักปรำ และใช้เขียนคำแผลงต่างๆ โดยมักเป็นคำแผลงที่ได้มาจากภาษาบาลีสันสกฤตและภาษาเขมร เช่น คำว่า ตำรวจ สำหรับ รำไพ คำนวณ อำนาจ เป็นต้นนะคะ และใช้เขียนคำที่ยืมมาจากภาษาอื่น และนำมาเขียนตามอักขระของวิถีไทย เช่น คำว่า กำยาน อำเภอ กำแพง สำเภา กำปั้น เป็นต้น ต่อไปหัวข้อที่สอง คำที่ใช้อำไม้หันอากาศ มอม้า การใช้อำไม้หันอากาศมอม้านะคะ ใช้เขียนคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นเสียงอะและมีมอม้าสะกด เช่น กำพล อัมพร คัมภีร์ สัมภาษณ์ สัมพันธ์ เป็นต้นนะคะ และใช้เขียนคำที่ยืมมาจากภาษาอังกฤษ เช่น number กิโลกรัม ปั๊ม summer ดรัมเมเยอร์ เป็นต้นนะคะ อาทีนี้ ครูเนยมีประโยคมาให้นักเรียนฝึกอ่าน เดี๋ยวเราจะฝึกอ่านคำที่ใช้อำสระอำและอำที่ใช้ไม้หันอากาศมอม้าจากประโยคดังนี้นะ ประโยคแรกอ่านพร้อมกันนะคะ สาม สี่ การทำงานจะสำเร็จได้เพราะสามัคคี อ่ะเก่งมาก ประโยคที่สอง อ่า อ่านพร้อมกันนะคะ คุณอัมพรเป็นผู้อุปถัมภ์โรงเรียนสายสัมพันธ์ อ่านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ประโยคแรกเป็นอัม เป็นคำที่ออกเสียงอัมโดยใช้อะไรเอ่ย สระอัมใช่ไหมคะ มีคำว่าทำงานและคำว่าสำเร็จอยู่ในประโยคใช่ไหมคะอ่ะและประโยคที่สอง เป็นคำที่ออกเสียงอัมโดยใช้ตัวอะไรเอ่ย ไม้หันอากาศ มอม้า อ่ะในประโยคนี้มีทั้งหมดกี่คำคะ สามคำ คำแรก อัมพร คำที่สอง อุปถัมภ์ และคำที่สาม สัมพันธ์ เก่งมากค่ะ
เมื่อเรารับความรู้จากคุณครูเนยกันแล้ว ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกับคุณครูเนมในหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กันนะคะ คำชี้แจงข้อที่สามบอกว่าหาคำที่ใช้อัมและอัมเติมในช่องว่างให้เป็นคำคล้องจอง อัมที่เป็นสระอัมและอัมไม่หันอากาศมอมานะคะนักเรียน คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นบางข้อ แล้วหลังจากนั้นให้นักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าสีจุดๆๆเราควรจะเติมสีอะไรดีคะ ที่ใช้สระอัม สีดำนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อมาคำว่าดำจะคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ จุดๆๆมือ สระอัม แล้วก็แม่กอกา คำนั้นก็คือคำว่ากำค่ะ สีดำกำมือ แบบนี้เป็นคำคล้องจองกันถูกต้องเลยนะคะนักเรียน ต่อมาคุณครูขอยกตัวอย่างคำว่าชอก จุดๆๆ เติมคำว่าอะไรดีคะนักเรียน ชอกช้ำนั่นเองค่ะ แล้วมันจะคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ จุดๆๆ ให้ ร่ำไห้นั่นเองค่ะ ชอกช้ำ ร่ำไห้นะคะนักเรียน ต่อมาข้อด้านล่างนะคะ อุบจุดๆๆ อุบอะไรดีคะนักเรียนที่จะเป็นสระอำ คุณครูใบให้คำนี้ใช้ไม้หันอากาศมอมานะคะ คำว่าอุปถัมภ์นั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วจะคล้องจองกับคำว่าอะไรคะ จุดๆๆ พร อัมพรนั่นเองค่ะ อุปถัมภ์ อัมพร ถูกต้องเลยค่ะนักเรียนเก่งมากๆค่ะ คุณครูยกตัวอย่างให้นักเรียนไปแล้วสามข้อ จากนี้นักเรียนทำด้วยตนเองนะคะ ทำให้สุดฝีมือไปเลยค่ะนักเรียน สู้ๆนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งมาในไลน์เครือข่ายผู้ปกครองนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ